Mini Plan with me รอบนี้นะคะ เรายังอยู่กับสีสดใสแบบนี้นะคะ แต่ครั้งนี้น้ำหวานจะลงสีรุ้งเป็นหลักค่ะ อันที่จริง planner หน้านี้น้ำหวานได้ทำเป็น shorts ใน YouTube แล้วก็ Reels อยู่ใน Instagram ไปแล้วนะคะ แต่เรามาดูกันแบบละเอียดละเอียดกัน template สายรุ้งที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยน้ำหวาน adapt มาจากภาพที่น้ำหวานเห็นใน Pinterest นะคะ พยายามถ่างๆดูลายเส้นของ artist ก็เขียนว่า H Bonze นะคะน้ำหวานเลยลองไป search ต่อ Instagram ก็เห็นเขาอยู่นะ แต่เหมือนลายเส้นของงานเขาไม่ใช่แบบนี้แล้วอะค่ะ template ที่น้ำหวานเอามาใช้คือจะเป็นต้นโซนสายรุ้งแล้วก็รอยยึกยือสีดำข้างล่างนะคะ ส่วนคำว่า lesson plan อันนี้น้ำหวานพยายามจะทำให้เป็นฟอนต์คล้ายๆ keeping truck เพื่อจะให้ feel ความเป็น หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ยังคุมโทนอยู่ในช่วงนี้นะคะ ต่อมาด้วยความที่น้ำหวานมีลายเส้นที่ยึกยือในหน้านี้นะ น้ำหวานก็เลยขีด grid ให้เป็นลายยึกยือค่ะ เป็นตัวเขียนสรุป lesson plan ที่จะทำในสัปดาห์นี้ ขีดกรอบสีม่วงที่อยู่ด้านขวาสุดนะคะ อันนั้นเอาไว้เขียน feedback ที่ได้จาก lesson plan ค่ะ กรอบจิ๋วๆสีม่วงด้านล่าง อันนั้นเป็น others นะคะ คือเผื่อมีอะไรจะเขียนเพิ่มเติม แล้วก็สีฟ้าๆที่เป็นลายเมฆคือ goals เป้าหมายสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนหน้าทางด้านซ้ายไม่ได้คิดอะไรมากเลยค่ะ แค่อยากให้มันเป็นสายรุ้งแล้วก็เป็นตัวยึกยือลายตารางแบบนี้ให้มันคุมๆกันไว้นะคะปิดท้ายด้วยการถมสีค่ะ คือไหนๆมันก็มีช่องว่างน้อยมากๆอยู่แล้ว เราก็เลยเอา Craft Super Tips สีอ่อนๆเนี่ยระบายให้เต็มแล้วก็เสร็จสมบูรณ์